5 กรกฎาคม ปี 2556 ตำรวจร่วมกับพวกนะคะไปไถ่ถอนเพชร ทั้งหมด จำนวนมูลค่าประมาณ6 ล้านบาทราคาซื้อนะคะราคาขายก็10 กว่าล้าน ในวันที่ 25เป็นชื่อของจีรพันธ์ จุลพันธ์คือตัวดิฉันเอง นะคะ
อ๋อคือตำรวจใช้ชื่อ
ตำรวจเนี่ยไปอายัดใช้อำนาจอายัดเลยไถ่ถอนเพชรจำนวนทั้งหมด17 รายการ1กองปราบ
พี่ปัดผมลงหน่อยผมก็เซอร์เต็ม ขอกล้องนี้ด้วยนะครับ แป๊บนึงนะครับ
27พอรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยเพชรไม่มีคุยยังไงก็ไม่มีเพชรเรียกเข้าไปเป็น10 ครั้งเนี่ยเข้าไปกันหมดเลยทั้งครอบครัวเข้าไปกันหมดนะคะ พอไม่มีเพชรปุ๊บเนี่ยดิฉันก็ได้ทำหนังสือ ขอทราบรายละเอียด เกี่ยวกับเพชรที่อายัดไป
นึกถึง
ถึงกองปราบค่ะถึงผู้บังคับการกองปราบ ทำไว้ในวันที่ 20 2557แต่ก็มี นะคะรวมทั้งยืนยันว่าไม่มีเพชร เก็บรักษาอยู่ที่กองปราบ
สิ่งที่อยากให้นายกช่วย
จากนั้น ดิฉันบอกว่าคุณค่าหันศพ
อ๋อนี่ส่งมาส่งยังไงส่งมายังไง
ส่งมาทางไลน์ซึ่งเราไม่เคยได้คุยกันเลย ไม่เคยใช้ไลน์ไม่เคยแชทกันเลย
อันนี้ ใครส่ง
ตำรวจค่ะ
คนไหน
คนนี้ค่ะ
โชค
ใช่ค่ะ คนนี้เลยค่ะ
พี่ถือคู่กันได้ไหม
ได้
ไม่เคยแชทเลย
ไม่เคยค่ะ
คือแชทมาปุ๊บก็ รวมถึงจะให้นายก อะไรดูแลเรื่องวินัยของตำรวจอะไร
ก็คือว่าถ้ากรุณาดูให้ด้วยค่ะดูให้ด้วยว่า
หรือดำเนินคดี
พนักงานสอบสวนที่มีอำนาจอยู่ในมือเนี่ยถ้ากระทำการแบบนี้ นะคะ ถ้าพนักงานสอบสวนกระทำการโดยที่อายัดเพชร ของประชาชนไปทั่วแล้วไม่ดำเนินการสอบสวนแล้วก็ทำให้เพชรสูญหายเนี่ยค่ะ ประชาชนก็เดือดร้อนสิคะ